ผมเป็นชาวสวนธรรมดาธรรมดาก็จบมศห้าก็เป็นเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับแต่เราผมอาจจะมีโอกาสมองมองสิ่งอื่นได้มากกว่าเพราะว่าผมออกไปประชุมข้างนอก ได้พูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆผู้รู้ต่างๆก็นำเอาสิ่งที่มันดีๆมาปรับปรุงใช้ในในในพื้นที่ของเราเป็นศูนย์เตือนภัยบ้านผามูบจากการทำงานของจากการเกิดภัยพิบัติเมื่อปีสี่เก้า เรามองเห็นว่าใครก็ช่วยเหลือเราได้ไม่ได้ เราถึงต้องตั้งกลุ่มเครือข่ายของเราเองไม่ได้เกิดเรื่องของสิ่งสิ่งสลักหักพังอย่างเดียว สิ่งหนึ่งที่มันให้กับ ชุมชนในในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆคือโรคชนิดหนึ่ง นั่นคือโรคเครียดสสส เขาเข้ามาหนุนเสริมเราในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆทำให้ชุมชนน่าอยู่มากขึ้นปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมั้งฮะที่เราได้งบประมาณหนุนเสริมจากสสสเข้ามาทำในเรื่องของแผนที่เส้นทางอพยพ แล้วก็เครื่องมือสื่อสารโดยได้งบประมาณมาแสนสามหมื่นกว่าบาทเราก็มาจัดการจัดตั้งเครือข่ายของเราขึ้นมาตรงนี้ให้มันแข็งแรงมากขึ้นนั้นมาเราก็ขยายขยายตัวนี้ออกไปสู่หมู่บ้านอื่นโดยมอบ แผนตัวนี้ให้กับกรมทรัพยากรธรณีไปทำต่อแต่ว่าเราก็ยังไปเป็นพี่เลี้ยงให้ภาคเหนือทั้งหมดเลย ไปจัดตั้งเครือข่ายสมัยก่อนชาวบ้านมีแต่รอให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือแต่หลังจากเกิดเหตุเมื่อปีสี่เก้าชาวบ้านเริ่มตระหนัก ว่าการช่วยเหลือจากภาครัฐมันล่าช้าชุมชนที่นี่ก็เลยมองว่า โอเคเราต้องช่วยตัวเองก่อนนะเราต้องมีเครือข่ายของเราในหมู่บ้านของเราเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของภัยพิบัติ ก่อนเกิดเหตุเราจะต้องแจ้งเตือนให้ชาวบ้านที่อยู่ในที่พื้นที่เสี่ยงภัยได้รู้ก่อนจากการทำเหล่านี้ ชาวบ้านให้ความให้ความเชื่อถือมากขึ้นมากขึ้นเราก็อยู่อย่างมีความสุขมากขึ้น แล้วก็จากการทำอย่างนี้เราเราถึงได้รับการช่วยเหลือจากภายนอกเข้ามาขอเชิญนะครับทุกๆคนต้องต้องต้องมารวมกัน ผมเองผมเป็นวิทยากรให้กับภาคเหนือผมเองผมก็เชิญชวนทุกๆจังหวัดนะฮะที่เข้ามารวมกันตั้งเครือข่าย ตอนนี้ผมเองผมก็เป็นเครือข่ายทุกเกือบทุกๆจังหวัดแล้วนะครับ ร่วมกันเราทำได้